สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ควงลูกสาวมาเข้าป่าแต่เช้าเลย ป่าเห็ดผึ้งหวานค่ะ ไปดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะได้เยอะน้อยแค่ไหน ไปเลยค่ะอแมนดาเก็บเลยค่ะ
ไปดี
เก็บเลย วันนี้ควงลูกสาวมา เก็บผึ้งหวาน ไหนดูสิคะสวยไหม
สวย
สวยค่ะไปเจออีกแล้วเอามันดาเอาขึ้นมาสิลูกไหนดูสิปิดลูกปิดไหนคะ สวยไหม เอาอันดำๆออกเลยลูกโอเคค่ะ
สวย
ใส่ตะกร้าเลยค่ะ นี่เจออีกแล้ว นี่ค่ะ โอ้ เหมือนจะเป็นลา ดอกสวยขาสวย มันก็แข็งอยู่นะคะ แต่ทำไมเหมือนมันจะเป็นลา นี่ค่ะ สวย ไปต่อจ้ะ เจออีกแล้วหนึ่งดอกเอาเซอร์ลูกสาวจัดไปลูก ระวังหัวหลุดนะลูก หัวหลุดไหม ให้แม่ช่วยไหม นี่เก่งมากค่ะ ปิดด้วย โอ้ เก่งเก่งลูก ไป เราไปต่อ ดีๆนะลูก จับดีๆ นี่เจออีกแล้ว เจอลูกกระปุกกระปิก ไหนคะ อู้ไหนคะ เก่งค่ะอแมนดาเก่งจังเลย มีปิดด้วยอ่ะลูกระวังหัวหลุดนะคะ
เออ
ทำดีๆนะอ้าวเอาโอ้สวยไหม สวย เก่งค่ะ มีอีกไหมคะ
ไม่
ไม่มี กบนอร์เวย์ค่ะ กบแอบแอบ
Kan jeg røre den?
แอบแอบ
Kan jeg røre den?
แอบแอบงอจะจับเหรอ จับลูก จับไหม
No, no. Jeg ser hun kan
ลูกฝรั่งลูกฝรั่งแย่กบ เอาแย่แย่ไปจับสิลูกมันไม่ทำอะไร จับมันได้ นี่ จุ่มพิษแล้วเป็นเจ้าชายกบเลยนะ เจ้าชายกบเนี่ยเอาแย่เอาได้ได้ได้โอ้โอ้โอ้ไปไปไปปล่อยเขาไปลูก ไม่แย่แล้วลูกไป นี่เจออีกแล้ว
Skal vi hente den?
เก็บมาเก็บหรือมันดาเก็บลูก
Mamma.
มาเก็บนะคะได้ค่ะ นี่ อุ้ยดูแม่เก็บไม่เหมือนหนูเก็บแม่เก็บก็พังทันทีเลย โอ้ยนี่ เก็บก็ปิด นี่จ้ะ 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 ไปค่ะ อีกดอกอีกดอกอีกดอก แต่ทำไมรอย หนอนรอยท่ากิน พรุนเลย นี่จ้ะ นี่ ถ่ายให้ดูวิวยามเช้าวิวตอนเช้า ลงเขาแล้วไปค่ะ เดินเลย